กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส กศน.ตำบลสร้อยละคร ตัวแทนกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับสำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช 2563 กศน.ตำบลสร้อยละคร ได้รับคัดเลือกจากการประเมินกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับสำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ ปีพุทธศักราช 2563 ตัวแทนกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม กศน.อำเภอลาดยาว โดยกศน.ตำบลสร้อยละครได้จัดเตรียมเอกสารการดำเนินงาน กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ทั้ง 5 ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher โดยนายนเรศประสานสุข ครูกศน.ตำบลสร้อยละคร ได้ดำเนินการในด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. ด้านวิชาการได้จัดทำข้อมูลพื้นฐานของกศน.ตำบลสร้อยละคร เช่น สถานที่ตั้ง เพจกศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค ข้อมูลสื่อ อุปกรณ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังได้จัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล สรุปผลการปฏิบัติงานในรูปแบบของเอกสาร และการรายงานในระบบ DMIS อย่างครบถ้วน ซึ่งในด้านวิชาการยังรวมถึงผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานที่เริ่มต้นตั้งแต่การวิเคราะห์ผู้เรียน โดยจะมีแบบฟอร์มให้ผู้เรียนกรอกเพื่อนำมาวางแผนให้กับผู้เรียนในการศึกษา การจัดทำแผนการสอนทั้งแบบพบกลุ่มและแบบ Google Classroom ซึ่งผลของกระบวนการจัดการเรียนการสอนจะส่งผลให้ผู้เรียนได้คะแนนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป รวมไปถึงการติดตามผู้เรียนในการร่วมกิจกรรมกพช.การส่งเสริมผู้เรียนให้มีจิตสาธารณะอาสา และนำผลมาประเมินคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียนในทุกภาคเรียน 2. ด้านคุณธรรม จริยธรรม ครูกศน.ตำบลสร้อยละคร เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีระเบียบวินัย เป็นแบบอย่างที่ดี รักและศรัทธาในวิชาชีพ โดยได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ อาทิ เจ้าหน้าที่แผนงาน การจัดกิจกรรมตามโครงการเร่งด่วน การตรวจสอบดูแลระบบ DMIS ของกศน.อำเภอลาดยาว การร่วมกิจกรรมในชุมชน จนเป็นที่ยอมรับนับถือของประชาชนในตำบลสร้อยละคร 3. ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ เป็นผู้มีทักษะในการใช้สื่อนวัตกรรมใหม่ๆให้กับผู้เรียน ให้เกิดความน่าสนใจ เช่นสื่อโครงงาน การประดิษฐ์เครื่องกำจัดมลพิษทางอากาศ ประหยัดพลังงาน ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In ในส่วนของสภาพแวดล้อม อาคารกศน.ตำบลสร้อยละคร เป็นกศน.ตำบลที่ได้รับงบประมาณในการจัดสร้าง มีสภาพที่มั่นคง บรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ บริเวณรอบๆ เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตรงตามเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของกศน.ตำบลสร้อยละคร คือ ชุมชนความพอเพียง บริเวณรอบๆอาคารมีความสะอาดตา ปลอดภัย เพราะอยู่ในบริเวณที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลสร้อยละคร มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต หนังสืออ่านเล่น และมีการจัดทำ QR Code ให้ผู้เรียนได้สแกน เพื่อศึกษาเรียนรู้ในหัวข้อในรายวิชาต่างๆ นอกจากนี้ยังมีมุมนิทรรศการ มุมเฉลิมพระเกียรติ และจุดเช็คอินของกศน.ตำบลสร้อยละคร ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลสร้อยละคร ได้ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เริ่มจากการศึกษาวิเคราะห์ผู้เรียน การจัดกิจกรรมตรงตามความต้องการของผู้เรียน และประชาชนในพื้นที่ จากการเข้าร่วมประชาคมหมู่บ้าน ส่งเสริมการเรียนรู้แบบออนไลน์ อาทิ ห้องเรียนออนไลน์ การติดตามผู้เรียนทางช่องแอปพลิเคชัน LINE การแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อโซเชียล รวมถึงช่องทางการค้าขาย OOCC ที่มีเพจ Facebook ของสินค้าต่างๆ มีการรวบรวมข้อมูลด้วยระบบ QR Code เพื่อสะดวกในการซื้อสินค้า ซึ่งในกระบวนการดังกล่าว จัดทำให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน ในระบบต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ยกตัวอย่างเช่น การเปิดกลุ่มอาชีพ การทำไม้กวาดดอกหญ้า กศน.ตำบลสร้อยละคร ได้นำผลการวิเคราะห์ชุมชน ว่าปัจจุบันมีผู้สูงอายุที่ว่างงานในตำบลมากขึ้น โดยเฉพาะฤดูแล้งที่ไม่สามารถจะดำเนินการทำนาได้ จึงขาดแคลนรายได้ จึงนำปัญหาดังกล่าวมาเข้าสู่กระบวนการจัดกลุ่มเรียนอาชีพ การทำไม้กวาดดอกหญ้า แต่เมื่อผู้เรียนสามารถทำไม้กวาดได้ จำเป็นต้องมีการส่งเสริมการขาย เพื่อให้เกิดรายได้ จึงมีการติดต่อทางร้านค้า โรงเรียน วัด ที่สามารถจำหน่ายสินค้าในชุมชนตนเอง สร้างรายได้ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัด ส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลสร้อยละครได้จัดทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ภายในตำบลสร้อยละคร อย่างเป็นปัจจุบัน และได้จัดทำ MOU ข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างหน่วยงานภาคีเครือข่าย อาทิ องค์การบริหารส่วนตำบลสร้อยละคร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน โดยได้จัดทำ MOU ทั้งในส่วนระดับอำเภอ และระดับตำบล ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลสร้อยละครได้มีการนำเทคโนโลยี นวัตกรรม มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยวิธีการโครงงาน ให้นักศึกษาได้เรียนรู้การประดิษฐ์เครื่องกำจัดมลพิษทางอากาศประหยัดพลังงาน ซึ่งจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมประกวด โครงงานวิทยาศาสตร์ ของศูนย์วิทยาศาสตร์จังหวัดนครสวรรค์ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และได้ดำเนินการนำนักศึกษาเข้ารับการอบรม โครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ต่อยอดโครงงานเดิม ประจำปี 2565